สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกาแฟตอนเช้านำแม่นุ่น บ่กินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องแล้ว กาแฟ กาแฟลดไขมัน อ้วนแฮง หลายแล้ว อือจะเป็นหวัดเลยยามมื้อเช้า มาเด้อผู้ใดส่งกาแฟบ่เป็นมาพี่แม่นุ่นที่ส่งให้ ทั้งหอมทั้งหวาน ทั้งอร่อย เนาะ กาแฟขมก็กลายเป็นกาแฟหวานเด้คันข่อยคนให้ คันข่อยส่งให้ จะบ่ข่อยส่งให้ละตัว <laughs> แก้วละยี่สิบบาท
ส่ง ส่งโดนโพดอยากไปส่งโดนบ่ได้กิน
เอาก็แก้วยี่สิบบาทเนาะ คนเขาน้ำเขาเนื้อ
คนไปจะได้กิน
อืมอืมอืม โอ้ยฮ้อน แก้วละยี่สิบบาทยี่สิบบาท <laughs> กวน ก็ดีแม่ชงกาแฟกิน แก้วยี่สิบบาท น้ำร้อนข่อยก็เอามา กาแฟกับของข่อย ถ้าผู้คนใจบุญเบิ่นน่ะแฮงเป็นแก้วละ สี่สิบห้าสิบพุ่น ข่อยส่งให้กินซุมื้อซุมื้อ ส่งให้กินแล้วก็นั่งกินน้ำพร้อม <laughs> นั่งกินเป็นหมู่
รู้ ใส่น้ำลายมันรู้
มันมันเบิดแล้วมัน
สภาพเลย ปากกา เยอะหนึ่ง ส่งมา กินเลยเขียน
เก่งกับบ่เบิดมันหลายโพด
ใส่เพื่อว่า ค่อยเขียนกันจะครูไม่ค่อยสนใจ ตอนนี้ว่า ให้เรียนแบบอะไร ผมพี่ในโทรศัพท์ยังไม่เปลี่ยนอยู่คน
เขาไปเรียนโรงเรียนกันนั่น บ่ได้เรียนออนไลน์